สวัสดีครับ ก็ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ที่เป็นเรื่องของการหา มัธยฐานนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการหาตำแหน่งของข้อมูล ในที่นี้เนี่ยการหาตำแหน่งของข้อมูลเนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่ เป็นการหาตำแหน่งข้อมูลนี้นะครับ ก็จะเป็นการหา ตำแหน่งข้อมูลก็คือตำแหน่งที่นี้นะครับ ก็คือตำแหน่งของการวางเรียงนั่นเองนะครับ ก็คือ ตำแหน่งของ ข้อมูล ในที่นี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องของ quartile quartile นะครับ ซึ่ง quartile คืออะไร quartile ก็จะคือการแบ่งข้อมูลออกเป็น 4 ส่วน จำง่ายๆก็คือ แบ่งออกเป็น 4 ส่วน 4 ส่วนก็คือทั้งหมดนี้คือ 1 ส่วนนะครับ แบ่งเป็นเศษส่วนก็คือตำแหน่งที่ตรงกลางก็คือตำแหน่งที่ Q2 หรือ quartile ที่2นะครับ อยู่ตำแหน่งที่ประมาณ 50% นะครับ ของทั้งหมดคิดเป็น 100% นะ ส่วน quartile ที่ 1 Q1 ก็คือที่ 25% และสุดท้าย Q3 หรือ quartile ที่ 3 ที่ 75% แต่มันจะมีการแบ่งอื่นๆอีกหลายๆตัวนะครับ ที่เราวัดด้วยกันเป็น decile และ percentile decile ก็คือ decile นี่คือแบ่งออกเป็น 10 ส่วน ตัวย่อก็คือตัว D นะครับ decile ตัวที่2 percentile แบ่งออกเป็น 100 ส่วน ก็คือตัว P คือ percentile ตัว quartile แบ่งออกเป็น 4 ส่วน ดังนั้นเราจะเรียนเบื้องต้นก่อนคือการแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ซึ่งตัวย่อของเขาคือตัว Q นะครับ ในระดับของเราเองเนี่ยม.3 เราเองเนี่ยเราจะเรียนแค่เฉพาะแค่ส่วนของ quartile อย่างเดียวนะครับ quartile มันจะมาจาก quartile สังเกตนะครับ quad ตัวนี้มาจากเขา quad ตัวนี้ก็คือแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนั่นเอง ดังนั้น ในตำแหน่งนี้นะครับ ที่เราหาจากมัธยฐานที่เราเคยหามาเนี่ย จะทำให้เรารู้ว่า มัธยฐานของเราเนี่ยมันก็คือการหาข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งตรงกลาง ซึ่งตำแหน่งตรงกลางนี้มันก็ จะตรงกับ per quartile ที่ 2 นั่นเอง จากที่บอกไปนะครับว่าควอไทล์เนี่ย เราแบ่งข้อมูลออกเป็น4ส่วนเท่าๆกัน จะมีจุดแบ่งอยู่3จุดก็คือ Q1 Q2 และ Q3 ซึ่ง Q1 จำนะครับ Q1 ก็คือ ควอไทล์ที่1นะครับ Q2 ก็คือ ควอไทล์ที่ 2 และ Q3 ก็คือ ควอไทล์ที่ 3 ซึ่งสังเกตนะครับว่าจาก Q2 เนี่ย ควอไทล์ที่ 2 Q2 เนี่ยก็คือจะเป็นค่า กึ่งกลาง มัธยฐานเสมอ ค่ามัธยฐานเสมอ อันนี้คือควรจะต้องจำไว้นะครับ ดังนั้นในรูปนี้นะครับที่เขามีข้อมูลเนี่ยจัดเรียงมาแล้ว มีข้อมูลอยู่ทั้งหมดนะครับ เรามีอยู่ทั้งหมดอยู่ มีจำนวน n คือจำนวนข้อมูล นะครับ ลองสังเกตนะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 จำนวนข้อมูลคือ 19 นะครับเราหาตำแหน่งของ มัธยฐานก็คือเท่าไหร่ 19 บวก 1 หารด้วย 2 ก็คือตำแหน่งที่ 10 ดังนั้นตำแหน่งที่ 10 เนี่ย จะมีข้อมูลก็คือ 33 นั่นเอง มัธยฐานก็คือ 33 และสังเกตต่อนะครับว่าจากที่เราพูดมาเมื่อกี้ตำแหน่งของมัธยฐาน ก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับ ตำแหน่งของ ควอไทล์ที่ 2 ด้วย ดังนั้นนะครับเราจึงได้ว่าควอไทล์ที่ 2 จะมีค่าเท่ากับ มัธยฐานเสมอ เป็นการสรุปนะครับ แล้วเราจะหาควอไทล์ที่ 1 ยังไง เราก็จะมองดูว่ามันก็จะมีสูตรในการหาต่อไปนะครับ ก็จะ ชี้แจงในหน้าต่อไป จากที่บุ๊กบอกไปเมื่อกี้นะครับ Q1 อ่านว่าควอไทล์ที่ 1 Q2 อ่านควอไทล์ที่ 2 และ Q3 อ่านว่าควอไทล์ที่ 3 การหาควอไทล์ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก อันนี้เราจะนิยมนะครับ เรานิยมเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก การหาตำแหน่งของควอไทล์คือเราจะใช้สูตรที่สำคัญคือ QR เท่ากับ R ส่วน 4 คูณกับ n บวก 1 ทั้งหมด ดังนั้น ถ้าเราต้องการจะหา Q1 เราก็แทนค่า R เป็น 1 ก็กลายเป็นเศษ1ส่วน 4 ของ n บวก1 ควอไทล์ที่ 2 ก็กลายเป็นเศษ2ส่วน4ของ n บวก1 ควอไทล์ที่3 ควอไทล์ที่ 3 ก็กับ3ส่วน4ของ n บวก1ดังนั้นสูตรที่สำคัญในการใช้ก็คือ สูตรนี้นั่นเอง นะครับว่า ตรงควอไทล์ตัวนี้ Q ที่ R มีค่าเท่ากับ R ส่วน4คูณด้วย n ทั้งหมดคูณด้วย n บวก1ตัวแปรที่เราใช้นะครับตัวแปรที่เราใช้ก็จะมี2ตัว 1 ก็คือ n ซึ่งหมายถึงจำนวนของข้อมูล r หมายถึง ลำดับที่หรือควอไทล์ลำดับที่เราต้องการนั่นเอง ลำดับที่เท่าไหร่ แต่การหานั้นเราหาได้ตัวนี้ หาได้เฉพาะออกมานะครับข้อมูลที่ออกมาตัวนี้คือ ข้อมูลที่ออกมาตัวนี้นะครับเป็นเพียงเฉพาะตำแหน่งเท่านั้น ยังไม่ได้อ้างอิงถึงข้อมูลเพราะฉะนั้นเราหาตำแหน่งได้แล้วเราจะต้องไปหาว่าข้อมูลนั้น มีค่า เท่าใดอีกทีหนึ่งจำนะ ระวังนะครับว่า เราหามาได้เฉพาะแค่ตำแหน่ง เราจะต้องไปหา ข้อมูลที่ต้องการ ดูดีๆนะครับย้ำนะครับที่เรามาที่นี้ตัวนี้หาตำแหน่งเฉยๆนะครับตำแหน่งนะครับ ไม่ใช่ค่านะครับหาตำแหน่ง ถ้าเราจะไปหาก็คือต้องไปหาต่อนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ จากข้อมูลตัวนี้เขาบอกว่ามีข้อมูลทั้งหมด11จำนวน ดังนั้น ในที่นี้คือเขาให้มาแล้วนะครับให้ n เป็น11ดังนั้นจากสูตรนะครับที่เราหาวิธีการหาตำแหน่งของควอไทล์ที่1จากเดิมนะครับสูตรที่เรามานะครับตำแหน่งของ QR มีค่าเท่ากับ R ส่วน4ทั้งหมดคูณด้วย1 n บวก1ดังนั้น ตำแหน่งของควอไทล์ที่1ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน4ของ11บวก1ก็คือเท่าไหร่เอ่ย เศษ1ส่วน4ของ12ก็คือ3ต่อมานะครับตำแหน่งของควอไทล์ที่2ก็คือเศษ2ส่วน4ของ12ก็คือ6ส่วนต่อมานะครับตำแหน่งควอไทล์ที่3ก็คือเศษ3ส่วน4ของ12ก็คือ9ดังนั้น เวลาเราได้ข้อมูลมาเห็นข้อมูลอย่างนี้ปุ๊บ ถามตัวเองก่อนว่าอ่ะได้ตำแหน่งแล้วนะมีตำแหน่งอะไรบ้าง มีตำแหน่งที่3ควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2ตำแหน่งที่6ย้ำนะครับตำแหน่ง ควอไทล์ที่ 3 ก็คือตำแหน่ง 9 คราวนี้เรามาดูพิจารณาว่าข้อมูลเนี่ยถึงแม้ว่าตอนนี้เรารู้ว่าข้อมูลมีอยู่ทั้งหมด 11 แต่คำถามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนการหา อันดับที่ 1 ข้อมูลมีการเรียงหรือยัง เราก็สังเกตนะครับ 5 6 6 9 14 14 14 16 16 18 20 แสดงว่าข้อมูลมีการเรียงแล้วจากน้อยไปมาก เราเรียงแล้วเราสามารถใช้ได้เลย อันดับที่ 2 เราลองมาเขียนนะครับ ข้อมูลที่มีมาข้อมูลนะครับ มีอะไรบ้าง มี 5 6 6 9 14 14 14 16 16 18 และก็ 20 คราวนี้มาดูลงตรงตำแหน่ง เขียนตำแหน่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 คือตำแหน่งที่ 3เราก็ดูนะครับตำแหน่งที่ 3อ๋อนี่ไงตำแหน่ง3คือ 6 ตำแหน่งที่ 6 เป็นควอไทล์ที่ 2 เราก็ remark ไว้ก่อน ต่อมาตำแหน่งที่ 9 เป็นควอไทล์ที่ 3 เราเลยเขียนระบุว่าตำแหน่งนี้คือ ควอไทล์ที่อะไรเอ่ย ดูนะครับ เราจึงเขียนนะครับว่า ตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 ก็คือ 6 ควอไทล์ที่ 2 ค่าของข้อมูลคือ 14 แล้วก็ควอไทล์ที่ 3 ก็คือ 16 ดังนั้นเราจึงได้ว่า Q ควอไทล์ที่ 1 ก็คือ 6 ควอไทล์ที่ 2 ก็คือ 14 และควอไทล์ที่ 3 ก็คือ 16 นั่นเองเป็นคำตอบ สังเกตนะครับว่า ตำแหน่งของ QR ที่ได้ไม่ใช่ค่าของ QR นั่นหมายความว่าตำแหน่ง ที่เราหามาจากสูตรด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นเฉพาะแค่ตำแหน่งต้องไปหาค่าของมันอีกทีหนึ่ง และสุดท้ายและอีกอันหนึ่งก็คือ ควอไทล์ที่ 2 จะมีค่าเท่ากับมัธยฐานเสมอ นี่คือข้อควรระวังเป็นข้อโน้ตนะครับ ควรจดโน้ตไว้ด้วย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 นี้สังเกตนะครับ ข้อมูลนี้ ลองสังเกตนะครับ เรานับจำนวนก่อนเราให้ก่อนนะครับ ให้ n เป็น จำนวนข้อมูล ปรากฏข้อมูลก็คือเท่าไหร่ 9 ดังนั้น n บวก 1 ก็คือ 10 จากที่เราต้องหาตำแหน่งของควอไทล์ตำแหน่งที่ r มีค่าเท่ากับ r ส่วน 4 ทั้งหมดคูณด้วย n บวก 1 จะได้ว่า ตำแหน่งของควอไทล์ที่ 1 ก็คือเศษ1ส่วน4คูณกับ เมื่อกี้คิดนะครับ n บวก 1 ก็คือ 10 ก็คือคูณกับ 10 ก็กลายเป็น 2.5 ตำแหน่งของควอไทล์ที่ 2 ก็กลายเป็นเศษ2ส่วน4คูณกับ 10 ก็คือ 5 และตำแหน่งที่ ของควอไทล์ที่ 3 ก็คือเศษ3ส่วน4ของ 10 ก็คือ 7.5 ข้อสังเกตนะครับ ตอนนี้จะมีอยู่ 2 ค่าที่มีตำแหน่งเป็นจำนวนเต็ม เป็นจำนวนทศนิยมก็คือควอไทล์ที่ 1 กับควอไทล์ที่ 3 ส่วนควอไทล์ที่ 2 นะครับ ก็ จะมีค่าจำนวนเต็ม ดังนั้น นะครับ จากเดิมเนี้ยถ้าเรา มาดูแล้วเนี่ย ถ้าเป็นจำนวนเต็มเรานับจำนวนนั้นได้เลย แต่ถ้าเป็นทศนิยมเราจะต้องมานั่งหา ตำแหน่งของมันอีกทีว่าค่านั้นคือเท่าไหร่นะครับ ว่าค่านั้นคือเท่าไหร่เรามาดูนะครับ คราวนี้เมื่อเรามาพิจารณาข้อมูล การหา ปรากฏว่าหาปุ๊บเนี่ย อันดับแรกข้อมูลมีการเรียงหรือยัง ปรากฏว่าข้อมูลไม่ได้เรียง สังเกตนะครับ จาก 1 ไป 5 เพิ่ม จาก 5 มา 3 ลด จาก 3 มา 2 ลด จาก 2 ไป 5 เพิ่ม ไม่ไปในทางเดียวกัน แสดงว่าเราต้องมีการเรียงข้อมูลก่อน จากน้อย ไปมาก เพิ่นว่าข้อมูลที่มีอยู่ 9 จำนวน เราสามารถเรียงได้ทันทีนะครับ มีใครบ้าง เริ่มตั้งแต่ 1แล้วไปอะไรครับ 2 แล้วไป 3 แล้วก็ดูที่พิจารณาที่ 5 5 มีอยู่ 2 จำนวน มีอะไรครับ 6 8 8 นะครับ 8 8 แล้วก็ 9 คราวนี้เมื่อเรียงแล้วนะครับ เรามาใส่ตำแหน่งให้เขานะครับ ใส่ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เมื่อพิจารณาตรงนี้ปุ๊บ เราสังเกต ค่าควอไทล์ไหนที่มีตำแหน่งเป็นจำนวนเต็มบ้าง ก็จะมีอยู่ตัวเดียว ก็คือตำแหน่งที่นะครับ ตำแหน่งที่ 5 ดังนั้นสิ่งที่เราได้เบื้องต้นเลยตอนนี้เลยก็คือเราจะได้ว่า ควอไทล์ที่เราได้มาเนี้ยนี่คือควอไทล์ที่ 2 หรือค่ามาตรฐานเอง เราได้ค่าละ 1 ละ แต่อีก 2 จำนวนได้หรือยัง ยัง เพราะว่าเราได้เป็นตำแหน่งนี้ควอไทล์นี้คือควอไทล์ที่ 2 ควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 1 อยู่ตำแหน่งตรงนี้ ที่เท่าไหร่ 2.5 คราวนี้มา 2.5 แสดงว่าเราต้องนำค่า ของข้อมูลที่ตำแหน่งที่ 2 กับ 3 มาเฉลี่ยกันก็คือ2บวก3แล้วมาเฉลี่ย ขณะเดียวกันอีกตำแหน่งหนึ่ง ควอไทล์ที่ 3 ตกอยู่ตำแหน่งที่ 7.5 ซึ่ง 7.5 ก็เป็นข้อมูลที่อยู่ในระหว่างตำแหน่งที่ 7 กับตำแหน่งที่ 8 นะครับควอไทล์ที่ 3 อยู่ตำแหน่งที่ 7.5 แสดงว่าก็อยู่ตรงระหว่างกึ่งกลางตัวนี้ ดังนั้นนะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยควอไทล์ที่ 1 ก็ต้องอยู่ตำแหน่งที่เอาข้อมูลของตำแหน่งที่เท่าไหร่เอ่ย ข้อมูลตำแหน่งที่ 2 ก็คือ 2เขียนอย่างนี้ดีกว่าครับอาจารย์ขอเขียนนี้นะนำข้อมูลตำแหน่งที่ 2 บวกกับข้อมูลตำแหน่งที่ 3 แล้วก็มาเฉลี่ยกัน ออกมาเท่าไหร่ครับ ก็กลายเป็น2บวก3หารด้วย2ก็คือ 2.5 ขณะเดียวกันควอไทล์ที่ 2 เห็นแล้วนะครับ ก็คือ 5 เพราะเรามองชัดเจนเลย คือตำแหน่งที่ 5 ข้อมูลคือ 5 ส่วนควอไทล์ที่ 3 ก็คือนำข้อมูลตำแหน่งที่ 7 บวกกับข้อมูลตำแหน่งที่ 8 หาร 2 ก็กลายเป็น 8 บวก 8 หารด้วย 2 ก็คือ 8 นั่นเอง สังเกตนะครับว่า ข้อมูลพวกนี้ข้อไหนก็ตามที่มีทศนิยมเนี่ยเราจะต้องมานั่งหาค่าของข้อมูลที่มาเฉลี่ยเสมอ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะครับ Q1 ก็คือ 2.5 ควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 ก็คือ 5 และควอไทล์ที่ 3 ก็คือ 8 นั่นเองคราวนี้มาดูต่อนะครับต่อไปนะครับก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ การหาตำแหน่งของข้อมูลในหน้าที่ 9 อันนี้หน้าที่ 9 นะครับ นี่คือเป็นการกำหนดเรื่องของ assign นะครับ assign การบ้านนะครับ assignment เรื่องของการบ้านประจำวันที่ 18 มกรานะครับ 64 นะ ให้ทำทั้งหมดหน้าเดียวนี้คือข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 และก็ข้อ 4 นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องเนื้อหาคือการหาตำแหน่งข้อมูล สรุปก็คือเป็นเรื่องการหาควอไทล์โดยการใช้สูตรตำแหน่ง Q นะครับ QR มีค่าเท่ากับ R ส่วน 4 วงเล็บ n บวก 1 ในกรณีที่หาตำแหน่งออกมาแล้วปรากฏว่าเป็นทศนิยม ตำแหน่งของควอไทล์ตำแหน่งที่เท่าไหร่เนี่ยมันจะมี 2 แบบ แบบที่ 1 ก็คือเป็นจำนวนเต็ม กับอีกอันนึงคือทศนิยมนะครับ ก็ปัจจุบันเต็มเนี่ยจะมองเห็นชัดเจน แต่ทศนิยมจะต้องใช้เรื่องอัตราส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ลองให้นักเรียนไปเขียนสรุป ในท้ายวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นการเข้าบันทึกการเข้าเรียนนะครับ สวัสดีครับ